กลับไปซื้ออ่ะอะไรนะชานมเย็นหรืออะไรสักอย่างนี่แหละต้องฝากจารย์อ๊อดนะ กับแม่เจด้วยแล้วก็ทีมงานนะคะ
อ่า Teacher นินก็มาค่ะ
วันนี้วันนี้ลืมกระเป๋าตังค์มาค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายคลิปเสร็จแล้วจะกลับไปซื้อนะคะ ฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ให้จารย์อ๊อดด้วยนะคะ
อ้าว
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
อ้าวเฉย
เรื่องนี้นะคะวันนี้มาอยู่ทีมงานโนหนึ่งพอดีลืมกระเป๋าตังค์มานะคะก็เลยมาต้องอ่ามาถ่ายยูทูบ
โอ๊ยทำไมเสียงเราแบบเป็นแบบนี้ล่ะเนี่ย
อะไรนะชานมเย็นหรืออะไรสักอย่างนี่แหละต้องฝากจารย์อ๊อดนะ กับแม่เจด้วยแล้วก็ทีมงานนะคะ
เดี๋ยวซื้อน้ำปลามาฝากคนละขวด
เดี๋ยวจะ ไปซื้อ นะคะ ฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ให้จารย์อ๊อดด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
เขาสนุกอยู่คนเดียวเลยอ่ะ เขามีฮอนอ่ะ ฮอนนาฮอนนาฮอนนาฮอน อ๋อ คนละฮอน <laughs> ขอเพลงหน่อย โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับ Teacher นินด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ